สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณนุชอีกแล้วนะคะห้องคุณครูแอนอยู่ไหนคะ ห้องคุณนุชอยู่ไหนเอ่ยมาค่ะ เรามาร้องเพลงกันค่ะ พร้อมไหมยังคะอ้าวฟังคุณนุชเลยนะคะเรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟังคุณครูท่านสอนท่านสั่งต่างใจฟังต่างใจดูเป็นไงคะอีกหนึ่งรอบนะคะเรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟังคุณครูท่านสอนท่านสั่งต่างใจฟังต่างใจดู เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเนื้อเพลงพูดถึงอะไรคะพูดถึงตา ตาไปทำอะไรไว้ดู หู เด็กบอกไว้ฟัง มือเอาไว้ทำอะไรคะหยิบจับสิ่งต่างๆมีแขน นะคะมีแขนก็เชื่อมอยู่ตรงนี้มีขาขาไว้ทำอะไรคะเอาไว้เดินไปไหนมาไหนนั่นเองมีปาก ปากก็เอาไว้กินอาหารนั่นเองนะคะแล้วก็มีฟันฟันเอาไว้ขบเคี้ยวอาหารนะคะที่เด็กๆเห็นเนี่ยเด็กๆพูดมาเนี่ยก็คืออวัยวะภายนอกซึ่งเรามองเห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้อวัยวะภายในเอ๊ะ อวัยวะภายใน เด็กๆมองเห็นไหมคะไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ข้างในนี่เองนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูนุชจะให้เด็กๆรู้จักอวัยวะภายในกันว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เรามารู้จัก อวัยวะภายในร่างกาย มีมากมายที่มีความสำคัญ สมองใช้จดจำเรื่องราวทั่วไป เรามีหัวใจ ไว้ควบคุมเลือดสีแดง ปอดทั้งสองข้างช่วยให้เราหายใจ กินอาหารเข้าไป กระเพาะอาหารช่วยย่อยทันที เรามารู้จัก อวัยวะภายในร่างกาย มีมากมายที่มีความสำคัญ
เอาละค่ะเด็กๆได้เห็นรูปร่างลักษณะของอวัยวะภายในแล้วใช่ไหมคะเรามาทบทวนกันว่าอวัยวะภายในที่เด็กๆได้ดูไปนะมีอะไรบ้าง มีอะไรคะสมองถูกต้องค่ะมีอะไรคะปอด อะไรคะหัวใจ มีอะไรคะกระเพาะ นะคะอวัยวะภายในไม่ได้มีแค่นี้นะคะยังมีมากกว่านี้อีกแต่วันนี้เรามาเรียนรู้แค่สมองปอดหัวใจกระเพาะอาหารก่อนเรามาดูกันนะคะว่าสมองทำหน้าที่อะไรบ้าง สมองนะคะทำหน้าที่อะไรคะจดจำ คิด เพื่อที่จะเรียนรู้ในห้องเรียนนั่นเอง ต่อไปอะไรคะปอด เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะปอดมีกี่ข้างคะสองข้างนะคะปอดนะคะทำหน้าที่ ฟอกอากาศเอ๊ะฟอกอากาศยังไงเนาะ ก็ฟอก อากาศที่มันเช่นอากาศเสียเข้าไปเช่นเวลาเด็กๆสูดควันรถยนต์เข้าไป ปอดเด็กๆก็จะดำ มันก็จะทำหน้าที่ฟอกทำให้ควันดำนั้นกลายเป็นควันสีขาวนะคะปอดเราก็จะ สะอาดขึ้นนะคะต่อไปหัวใจ นี่หัวใจที่มันเต้นตุบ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 ตรงนี้เด็กๆมีใช่ไหมคะ หัวใจทำหน้าที่อะไรก็ส่ง เลือดนะคะส่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองถ้าหัวใจเราแข็งแรงก็จะสามารถส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ ถ้าหัวใจไม่แข็งแรงก็จะไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ และกระเพาะอาหาร ก็คือเอาไว้ทำหน้าที่ย่อยอาหารนั่นเองเวลาเด็กๆเคี้ยวอาหารเข้าไปฟันของเด็กๆต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดเพื่อที่จะเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยลงไปสู่กระเพาะอาหารของเรากระเพาะอาหารของเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักถ้ากระเพาะอาหารทำงานหนักอาจจะทำให้เราปวดท้องได้ นะคะหรือกระเพาะเป็นแผลได้ เห็นไหมล่ะคะกระเพาะอาหารเนี่ย เด็กๆก็ควรที่จะไม่ดื่มน้ำอัดลมและก็ควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเช่นอาหาร5หมู่เพื่อที่จะเป็นการดูแลอวัยวะภายในร่างกายของเรา และสิ่งสำคัญเลยเราต้องดูแลอวัยวะภายนอกด้วย เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปสู่ ร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้อวัยวะภายนอกและภายในของเราแข็งแรงได้ค่ะ อย่าลืมนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ดูแลรักษาอวัยวะต่างๆให้ดีนะคะเราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเอง